มาดู การแข่งครับ สวิงครับ สวิงครับสวิงกับเวฟ101นะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย มีการลงข้างทางเล็กน้อยครับ จอดครับจอดสวิงจอด ดูทางด้านเวฟกันบ้างนะครับออกตัวโชว์ครับ โอ้โห พอแล้วครับ โอ้โหเอาเผายางโชว์หน่อยครับเผายางโชว์หน่อย
ไม่ดอกเลยครับ ไม่ดอกเลยครับ
เอาสักนิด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 
เม็ดนี่ให้งัว
โอ้ย โอ้โห อีกทีอีกทีอีกที โอ้ย พอครับปังครับปังแน่นอนครับพอ
เจ็บไปก็
ไอ้รู้นะ